ผมอ่ะชอบกินกะเพราที่แบบมีความฉ่ำแบบไม่แห้งอะไรเงี้ยฮะ
ไม่มีถั่วฝักยาวครับ เป็นกะเพราล้วน
ก็ต้องไม่ใส่พริก ไม่เผ็ดมาก
เป็นกะเพราที่ฉ่ำๆฉ่ำด้วยพริกเครื่องเคียงต่างๆ
ต้องเผ็ดจัดจ้านแห้งเท่านั้นค่ะ
เป็นกะเพราที่แบบเผ็ดๆ
ต้องมีใบกะเพราเยอะๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมเวลาผัด
ผมชอบผัดกะเพราแบบแห้งๆ แล้วก็เผ็ดน้อยอะครับ
อย่างแรกต้องเผ็ดๆ แล้วก็ต้องผัดแห้งๆ ครับผม
ๆกะเพราหมูกรอบครับ
ชอบกินกะเพราเนื้อสับ
ปกติสั่งมากินเกือบทุกอย่างเลยนะ ทั้งกะเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบกะเพราทะเลผมกินได้ทุกอย่าง
กินเมนูกะเพราเนื้อฮะ
ชอบกินกะเพราหมูกรอบครับ
ชอบผัดกะเพราเนื้อใส่ไข่ดาวไม่สุก
ต้องเป็นกะเพราเนื้อใส่พริกเยอะๆ แล้วก็ต้องมีไข่ดาวไข่เจียวได้หมด
ชอบกินกะเพราหมูสับค่ะ
แน่นอนครับว่าอ้นแบบต้องรักษาหุ่นครับ ต้องดูแลสุขภาพอ้นชอบกินกะเพราหมูกรอบครับ แล้วก็กะเพราหมูสามชั้นครับชอบมาก
แต่ผมเนี่ยอยากลองชิมกะเพราฝีมือของทุกคนนะครับ ใครนะครับที่มั่นใจว่าผัดกะเพราของคุณคือสูตรเด็ดนะครับ รีบมาสมัครเข้าแข่งขันนะครับ ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาทกับรายการกะเพรา CHALLENGE นะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 20 เมษายนนะครับ
แต่มีข้อแม้นะครับว่าผัดกะเพราของคุณเนี่ยจะต้องไม่ใส่ถั่วฝักยาว ติดตามรายละเอียดต่างๆครับ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Change2561 นะครับ หรือ Line @กะเพรา CHALLENGE ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในกะเพรา CHALLENGE